ก็ขออนุญาตโหมโรงให้จบก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกสักหนึ่งเพลงสองเพลงก็จะจบโหมโรงเพราะว่าธรรมเนียมในการรำวงนั้นถ้าโหมโรงแล้วต้องโหมให้จบ คง ร็จสิ้นคงไม่เกิน 3:30 เลยประมาณสัก10 กว่านาทีขนาดจะโหมโรงจบนะครับ การอบรมดนตรีไทยของโรงเรียนวัดบ้านห้วยยาวแต่วันนี้เนี่ยมาไม่ครบทุกคน ถ้ามาครบทุกคนเนี่ยถือว่าเป็นชุดใหญ่ มีประมาณ13 14 15 คนรวมทั้งน้องซึ่งอยู่ในชุดใหญ่ด้วย วงดนตรีที่ประโคมผ่านมาเมื่อสักครู่เนี่ยผ่านเวที ในการที่ไปออกงานมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นงานศพ ก็จะบรรเลงรูปแบบหนึ่งงานบวชแล้วก็งานแต่งงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่งานในพิธีมงคลผ่านมาแล้ว แล้วก็เคยไปบรรเลงที่ องค์การบริหารส่วนตำบลท่าขมิ้นแค่ทุกปีที่ผ่านมาแต่ว่าหลังจากที่เขาได้จบจากโรงเรียนวัดบ้านห้วยยาวไปแล้ว ก็ไปอยู่โรงเรียนห้วยยาววิทยาคมบ้างไปอยู่ที่โพธิธรรมบ้างไปอยู่ที่โรงเรียนภูมิบ้าง นะครับภูมิวิทยาคมบ้างดังนั้นการว่างงานก็เลยไม่เท่ากัน ผู้ที่รับงานในการประโคมก็มีคนมาหาเรื่อยแต่ว่าไม่สามารถจะไปได้เนื่องจากว่านักเรียนเนี่ยอยู่กันคนละพื้นที่นั่นซึ่งเป็นหน้าที่ของทางโรงเรียนวัดบ้านห้วยยาวที่มีเครื่องดนตรีอยู่แล้วแล้วก็ได้รับการสนับสนุนหนึ่งได้รับการสนับสนุนมาจากองค์การบริหารส่วนตำบลท่าขมิ้น จึงต้องมีความจำเป็นที่จะต้องอบรม ที่เราเขียนโครงการไว้ว่าโครงการเป็นเวลามงคลเป็นเวลาที่ทำพิธีเปิดในโอกาสนี้กราบเรียนเชิญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าขมิ้นนายกสุวิทย์สุขสำราญได้เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพร้อมรับฟังคำกล่าวรายงานและกล่าวเปิดจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านห้วยยาวท่านผอ.บุรินทร์ศักดิ์สมสุดขอกราบเรียนเชิญครับ นักเรียนพนมมือด้วยลูก
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าขมิ้น ดิฉันนางสุรินทร์สังฆวิสุทธิ์ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านห้วยยาวในฐานะตัวแทนคณะผู้ดำเนินการและผู้เข้ารับการอบรมต้องขอขอบพระคุณท่านที่ให้เกียรติมาเป็นประธาน เปิดโครงการอบรมดนตรีไทยขั้นพื้นฐานของโรงเรียนวัดบ้านห้วยยาวประจำปีการศึกษา 2556 ระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 มีนาคม พุทธศักราช 2557 เนื่องจากเด็กและเยาวชนของชาติที่กำลังเจริญเติบโตในท่ามกลางสังคมที่มีความเจริญก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์พรั่งพร้อมไปด้วยเทคโนโลยีและการสื่อสารในยุคโลกาภิวัตน์ดึงดูดให้หลงใหลด้วยกระแสค่านิยมที่รุนแรงที่มีบทบาทต่อการชักนำเยาวชนให้ยึดติดจนทำให้เกิดปัญหาต่างๆอันเป็นผลต่อการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตแนวคิดตลอดจนความคิดของเยาวชน ในชาติที่เบี่ยงเบนหนีห่างจากวัฒนธรรมไทยก่อให้เกิดความสับสนวุ่นวายและหัน ไปพึ่งพายาเสพติดโรงเรียนวัดบ้านห้วยยาวได้ตระหนักถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมดังกล่าวจึงร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลท่าขมิ้นจัดให้มีโครงการอบรมดนตรีไทยเพื่อปลูกฝังให้เยาวชน มีความรักด้านวัฒนธรรมดนตรีไทย ที่จะเป็นแนวทางที่ดีในการสร้างและดำเนินชีวิต มีค่านิยมที่ดีรู้จักลดละเลิกจากอบายมุขและสิ่งเสพติด โดยนำความรู้ด้านดนตรีไทยมาใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันและเพื่อกล่อมเกลาจิตใจของเยาวชนให้มีความสุภาพอ่อนโยนประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดีทางด้านส่งเสริมวัฒนธรรมสืบไป วัตถุประสงค์ของการอบรม 1. เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักวัฒนธรรมอันดีของไทย 2. เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับด้านดนตรีไทย 3. เพื่อปลูกฝังนักเรียนให้มีจิตสำนึกในคุณค่าของวัฒนธรรมไทย ด้านดนตรีไทยและมีความภูมิใจในความเป็นไทย 4. เป็นการส่งเสริมนักเรียนด้านดนตรีไทยตามคำขวัญของโรงเรียนที่ว่าสืบสานวัฒนธรรมไทย หรือสืบสานด้านดนตรีไทย การอบรมในครั้งนี้มีความภาคความรู้และภาค ปฏิบัติกำหนดการอบรม 3 วัน ตั้งแต่วันที่ 12 ถึงวันที่ 14 มีนาคม พุทธศักราช 2557 บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดการอบรม ด้านดนตรีไทยขั้นพื้นฐานประจำปี 2556 ของโรงเรียนวัดบ้านห้วยยาวและกล่าวขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนพร้อมทั้งกล่าวให้โอวาทแก่นักเรียนขอเรียนเชิญค่ะ
เรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานกำนันผู้ใหญ่บ้านคณะครูและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ก็ผมรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมดนตรีไทยขั้นพื้นฐานประจำปี การศึกษา 2556 ของโรงเรียนบ้านห้วยยาวในวันนี้ การที่โรงเรียนบ้านห้วยยาวได้ร่วมกันจัดอบรมเพื่อให้นักเรียนได้รู้วัฒนธรรมด้านดนตรีไทย รู้จักนำความรู้ด้านดนตรีไทยมาใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง ต่อสังคมและประเทศชาติ และตามที่ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยยาวได้กล่าวรายงานให้ทราบแล้วนั้น กระผมคิดว่าการอบรมครั้งนี้จะมีคุณค่าอย่างยิ่งต่อผู้เข้ารับการอบรม เนื่องจากมีวิทยากรที่มีประสบการณ์ให้ความรู้แก่ผู้เข้าอบรมอย่างดียิ่ง กระผมรู้สึกขอบคุณ องค์การบริหารส่วนตำบลท่าขมิ้นคณะกรรมการแขกผู้มีเกียรติคณะครูวิทยากร ที่ให้การสนับสนุนด้านงบประมาณและอื่นๆในการอบรมครั้งนี้ของโรงเรียนบ้านห้วยยาว ขอให้ผู้รับการฝึกอบรมคณะวิทยากรจงมีแต่ความสุขด้วยอายุวรรณะสุขภาละ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการ บัดนี้ได้เวลาเป็นสมควรแล้วก็ผมขอเปิดการอบรมดนตรีไทยขั้นพื้นฐานประจำปีการศึกษา 2556 ของโรงเรียนบ้านห้วยยาวณ บัดนี้ขอบคุณครับ
วัดบ้านห้วยยาวกราบขอบคุณท่านประธานในพิธีท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าขมิ้นนายกสุวิทย์สุขสำราญ กราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านห้วยยาว ที่ ได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้ครับในโอกาสนี้อีกท่านหนึ่งครับท่านเป็น ประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานได้พบกับผู้เข้าอบรม อาจจะแสดงความคิดเห็นหรือให้ข้อคิดก็ได้ครับวันนี้ท่านเป็นพ่อบ้านด้วยเรียนเชิญท่านกำนันวุฒิพงษ์ช่วยหอมทองครับได้พูดกับนักเรียนผู้เข้าอบรมครับแล้วก็ท่านพ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรตินะครับ
ให้ข้อคิดตั้งใจอบรมอะไรก็ว่า
ครับเรียน ท่านนายกนะครับสุวิสุวาท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าขมิ้นนะครับท่านปลัดสุเนศสิงห์สง่านะครับปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลท่าขมิ้นนะครับท่านคณะกรรมการสถานศึกษานะครับผู้ปกครอง ท่านผู้อำนวยการนะครับคณะครู รวมไปถึงนักเรียนทุกท่านนะครับวันนี้ก็รู้สึก ดีใจนะครับที่เห็นน้องๆนะครับ ก็เหมือนลูกหลานทุกท่านนะครับลูกหลานที่ เคยเห็นหน้าค่าตากันเป็นประจำนะครับ ว่า ท่านมีความสามารถนะครับ ก็ตอนมาถึงก็นั่งดูอยู่นานนะครับว่าเอ๊ะมันดนตรีไทยนะครับก็เป็น อะไรเรียกว่าดนตรีอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผู้เรียนนะครับต้องใช้ความสามารถอย่างสูงนะครับเป็นดนตรีที่ไม่มี ในสื่ออะไรมากมายนะครับแต่เป็น ดนตรีอย่างหนึ่ง ที่สอดถึงวัฒนธรรมของประเทศไทยเรานะครับวันนี้นะครับผมก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่มีความภาคภูมิใจนะครับที่เห็น นักเรียนของโรงเรียนวัดพัทยาวนะครับโดยที่เป็นโรงเรียนที่ผมได้เคยศึกษามาก่อนนะครับมีความสามารถในด้านนี้นะครับ ซึ่งผมก็ได้เป็นประธาน สภาวัฒนธรรมของตำบลท่าขมิ้นด้วยนะครับแล้วก็ได้เสนอว่า ในตำบลท่าขมิ้นนะครับ มี ประเพณีอะไรที่โดดเด่นนะครับก็ได้เสนอว่าเป็นดนตรีไทยไปนะครับเพราะว่าตำบลท่าขมิ้นเรานะครับก็จะมีหลาย เชื้อชาตินะครับที่มาอยู่ในตำบลนี้ก็ อาจจะเป็น ตำบลที่ไม่ได้มีการรวมตัวกันโดย ตามปกตินะครับก็เลยเสนอว่าดนตรีไทยนะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ตำบลท่าขมิ้นได้เป็นที่รู้จักของ ชาวบ้านนะครับเป็นที่รู้จักของใน ผู้นำระดับอำเภอนะครับต่อไปนะครับแล้ววันนี้ก็หวังว่าน้องๆนะครับ ที่ได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลท่าขมิ้นนะครับจะได้มีความรู้ความสามารถนะครับในการเล่นดนตรีนะครับแล้วเพื่อนำไปนะครับประกอบอาชีพในภายภาคหน้านะครับผมหวังว่าวันนี้นะครับโครงการดีๆอย่างนี้นะครับจะเกิดขึ้นอีกครับ ก็โดยการสนับสนุนขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าขมิ้นต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านห้วยยาวครับ คณะครูอาจารย์นะครับ ผู้ปกครองนะครับตัวแทน นักเรียนครับ ผม เห็นว่าโรงเรียน วัดบ้านห้วยยาวเนี่ยได้ทำสิ่งนี้กับท่านนะครับเพราะว่า ดนตรีนั้นมีความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาทางสมอง เราจะเห็นว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา ก็มีอัจฉริยภาพ ในเรื่องของการเล่นดนตรี แม้กระทั่งบุตรหลานของพระองค์ท่านนะครับสมเด็จพระเทพก็ ปรีชาสามารถในเรื่องของระนาด ฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ท่านก็เก่งในด้านดนตรีหลวงปู่เจิมต่างๆนะครับ ผมเห็นว่ากิจกรรมในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมดนตรี เป็นการพัฒนาในเรื่องของ ความคิดสร้างสรรค์ในเชิงบวก แล้วก็การทำงานเป็นทีมนะครับ หลักการทำงานของดนตรีแล้วก็ผมเอาไปใช้ในเรื่องของการทำงานด้วยนะครับผมทำงานที่อบต.ท่าขมิ้นแล้วก็ทำมาหลายๆที่ ผมฟังทุกเสียงนะครับก็คือว่า ตัวผู้ใต้บังคับบัญชาผมเองเนี่ยก็เปรียบเสมือนเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งนะครับตัวผมเองสมมุติถ้าผมเป็นระนาดเอกผมก็ไม่ได้เก่งแล้วไม่สามารถคุมทุกเรื่องนะครับแล้วก็ดนตรีชนิดเดียว มันก็ไม่ไพเราะเหมือนที่ฟังหลายๆชนิดที่น้องๆทำอยู่นะครับ ก็ผมเชื่อว่าโรงเรียนนะครับ ที่ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ สามารถเป็นวิชาชีพ นะครับสามารถที่ทำให้พวกเราเนี่ย เป็น ถ้าน้องๆไปทำงานที่ไหนหรือไปสมัครที่ไหนนะครับขอให้กรอกในช่องว่าความสามารถพิเศษ ดนตรีอะไรก็แล้วแต่แม้กระทั่งตีฉิ่ง นะครับก็เป็นความสามารถพิเศษที่สามารถกรอกในช่องนั้น และเป็นเหตุให้นะครับคณะผู้บริหารงานบุคคลหรือคนที่เขาพิจารณาคุณทำงานนะครับเขาจะพิจารณาคุณเป็นอันดับแรกนะครับผมเคยทำงานที่แชงกรีล่านะครับอยู่ในของ Human Resource นะครับถ้ามีน้องๆคนใดคนหนึ่ง มีความสามารถในเรื่องของดนตรีเนี่ยเขาถือว่าคุณมีสมองในเชิงบวก นะครับมันจะมีทั้งซ้ายทั้งขวา นักเรียนแพทย์ที่เก่งๆเนี่ย จะพัฒนาในเรื่องของความคิดที่มันทางโหดร้ายนะครับความจินตนาการที่ยังไม่มีเด็กที่เรียนเก่งจะเห็นว่าเป็นเด็กที่มีความเห็นแก่ตัวในเรื่องของ วิชาการและการศึกษา แล้วช่วงหลัง เขาเอาดนตรีเข้ามาคิดกับคนที่เรียนเก่งนะครับมาฝึกอีกซีกหนึ่งก็คือฝึกเวทดนตรีให้ผสมผสานกัน ก็คือน้องๆครับเวลา น้องๆเกิดปัญหา มักจะมีผู้ใหญ่มาพูดว่าให้คิดบวกคิดบวก นะครับก็คือคิดในเชิงดนตรีคิดในสร้างสรรค์เพื่อ ให้จิตใจของเราเนี่ย คิดในเชิงที่ว่ามันไม่โหดร้ายจนเกินไปดนตรีเป็นส่วนหนึ่งนะครับถ้าน้องๆมีสมาธิ แล้วฟังดนตรีให้ใจอยู่กับดนตรี สมองของเราจะพัฒนาและจินตนาการคิดได้หลายๆเรื่องเราจะคิดในภาพรวมคิดแบบบูรณาการนะครับคิดแบบในเชิงสร้างสรรค์นะครับก็ถือว่าก็ขอบคุณโรงเรียนอีกครั้งนะครับแล้วพอดีท่านนายกสุวิทย์นะครับก็มีความคิดสอดคล้องกับตัวผมเองหลายๆเรื่องก็ขอบคุณท่านอาจารย์สุเทพ ในเรื่องที่กำลังคิดที่เป็นอัตลักษณ์และ อะไรนะครับท่านเอกลักษณ์และอัตลักษณ์นะครับเดี๋ยวผมกำลังจะคิดกันในเวทีโต๊ะเล็กๆแล้วก็ไปสู่ผู้นำชุมชนแล้วก็ออกไปเป็น ของดีตำบลท่าขมิ้นนะครับน่าจะเกิดยุคและสมัยคุณสุวิทย์สุขสำราญนะครับ ก็ ผมขอเอาไว้ในแค่นี้และมีโอกาสจะสนับสนุนพวกเราไปแสดงในกิจกรรมต่างๆในของอบต.ท่าขมิ้น ที่จะเกิดขึ้นก็เดี๋ยวผมจะประสานกับท่านอาจารย์สุเทพและผู้อำนวยการอีกครั้งหนึ่งนายกก็อาจจะเข้าไปกิจกรรม entertain กับบันเทิงกับของอบต.ท่าขมิ้นนะครับขอบคุณมากครับ
พ่อเทือกโฉมศรีเดี๋ยวเชิญพ่อมาตรงนี้หน่อยนะครับ มาข้างหน้าให้คุณครูสมบัติได้บันทึกภาพนะครับก็สอนไปหลายรุ่นแล้วสอนไปหลายรุ่นแล้ว รุ่นที่ต่อไปก็น่าจะเป็นรุ่นที่6นะครับพ่อก็พูดไม่ค่อยเก่งหรอกนะแต่ว่าให้เอาบันทึกภาพแล้วก็ดูพ่อเนี่ยความสามารถเยอะ เป็นหมอของขวัญด้วยนะครับแล้วก็ วงดนตรีไทยที่อยู่ในนี้เป็นทุกชิ้น ยกเว้นประเภทเครื่องสี ระนาดเอกระนาดทุ้มระนาดเอกฆ้องวงเล็กฆ้องวงใหญ่กลองตะโพนหม่งเป็นหมดทุกอย่างปีก็ได้ แต่ว่าอาจจะไม่สันทัดเท่ากับคนที่ฝึกมาทางด้านนี้โดยตรง แล้วก็มาเช้าพวกเราไปฟัง ว่า คู่หูกันน่ะตายไปแล้ว เขาเผาไปเมื่อวันก่อน ตายที่ไทยน้ำ ครับ ลุงแป้นอายุน่าจะ80กว่า เพราะว่าพ่อก็79อย่างก็80แล้วเนี่ยนะครับ ก็เอามาช่วย อันนี้ถามว่าพ่อคนเดียวเนี่ย สอนได้ไหม พ่อ สอนได้ แต่ว่าอาจจะคุมนักเรียนเนี่ยไม่อยู่ก็เลยมีคุณครู มีผมบ้างบางกรณีก็อาจจะมีครูสมบัติครูสุภาพหรือครูสุรชัยหรือคุณครูที่อยู่ที่โรงเรียนเนี่ยคอยดูแทน ดังนั้นคนที่สอนดนตรีไทยเนี่ย บางทีครูอาจไม่ต้องเก่งนะแต่ว่าครูให้รู้เรื่องแล้วเด็กอาจจะเก่งได้นะครับ พ่อเป็นคน หน่อยหน่อยหน่อยนี้หน่อยหน่อยอย่างเงี้ยนะครับอย่างศรีนวลเนี่ยครูสุเทพก็มาแปลเป็นตัวโน้ตสากล แล้วเพื่อให้โน้ตสากลนั้นนะคงอยู่ตลอดมีพ่อเข้าร่วมอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ก่อร่างสร้างมากับพร้อมๆกับ พ่อครูต้นตอนนั้นสมัยนั้นนะครับก็เลยเอามาอยู่ที่โรงเรียนแล้วก็ฝึกจนนักเรียนเนี่ยได้ออกงาน นะครับเดี๋ยวพ่อก็ไปนั่ง เพราะว่าตอนนี้สุขภาพ พ่อบอกสุขภาพไม่ค่อยดีแต่ว่าเรียนรู้จักนั่งนักเรียนนั่งนักเรียนคนที่เป็นนักดนตรีเนี่ยนั่งในห้องเครื่องเนี่ยนั่ง แล้วก็ฝึกขั้นต่อไปฝึกจับไม้เขามีวิธีผมไม่ใช่บอกว่าอยู่ๆก็ไปทำตามความคิดของครูสุเทพเลยใช้เปิดเน็ตดูแล้วก็ไปเชิญคุณครูที่เขาจบดนตรีไทยมาว่าจับไม้เนี่ยจับอย่างไรยกตัวอย่างเช่นว่าคนที่จะตีระนาดเอกเนี่ยจับให้เหมือนปากนกแก้วอย่างนี้แล้วห่างประมาณขนาดไหนเขามีบอกนะครับเขามีบอกไว้หมดเลย เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยเกิดความอุ่นใจว่าสอนอย่างไรได้เอาโดจับไม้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  จับลูกนะครับพนมมือแล้วจับลูกเสร็จแล้วเอาโด เอาตีที่โด เอาเร เร ลูกจะไม่เหมือนกันเอามี เอาฟ้าฟ้าฟ้าหางและฟ้า แล้วต่อไปครับซอน เอาลา เอาที เอาโด เอาเล เอามี สูงไปเลยแล้วก็ฟ้า แล้วไล่กลับครับไล่กลับตรงนี้ เอาพอ สมมติว่าเขาไล่กลับให้เขาไล่จนรู้ว่าชิ้นเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว ติวไปยกแผ่นป้ายตัวนี้มาเดี๋ยวขอเวลาแค่5 นาทีแค่นั้นแหละ แป๊บเดียวเอามาช่วยติว ถ้าอันนี้เป็นโน้ต ถ้าโน้ตระนาดเอกไม่ต้องโน้ตระนาดเอกเนี่ยเขาเป็นคู่แปดตลอดยกเว้นว่าเขาไม่ใส่คู่เกี้ยวเอาเองแต่ว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยฟ้าและแปดเนี่ยคือคู่แปดห่างกันแปดลูกโดเรมีฟาซอลลาทีโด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 ก็โดอย่างนี้เขาเรียกคู่แปดแต่ถ้าคู่สี่เนี่ยขีดลงมาสี่ น้ำตีที่เอาฟ้าฟ้าคู่แปดเอาฟ้า ฟ้าคู่แปดเอาเคาะนี่ฟ้า เอาเลคู่สี่ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับเสียงมันจะเป็นอย่างนี้ทำไมดนตรีต้องมีคู่แปดคู่สี่เหมือนคนเนี่ยเสียงใหญ่แล้วบีบให้เล็ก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 ลงมาเนี่ยถ้ามันไปแปดตลอดทีมันก็ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ นะครับ แล้วก็มีคู่แปดคู่สี่แต่ที่ไม่มีคู่เรามีบวกมีลบ ถ้ามีลบจะตีมือซ้ายมือเดียว ตีมือซ้ายมือเดียวเอาคล้องคล้องสมมติตี อะไรนะ ตีลาเอาลามือซ้ายเอาคล้อง ลามือซ้ายแล้วบวกละบวกตีลามือขวามือเดียวอีก เนี่ยตีอย่างนี้บางทีตีมือเดียวแล้วบอกว่าเอ๊ะเด็กคนนั้นขี้เกียจแล้วบอกว่าไม่ตีมือเดียวข้างเดียวไม่ใช่นั่นเป็นภาษาของดนตรีพอพร้อมแล้วผมก็ให้ท่องอ้าวนักเรียนท่องแล้วเดี๋ยวบรรเลงเพลงนี้จบเลิก แล้วเดี๋ยวบันทึกภาพแล้วก็จะส่งท้ายด้วยเพลงเขมรไทรโยคนะครับอานะ เอาท่องปาก1 2 3ฟา เล ฟา ซอน ลา ถ้าร้องอย่างนี้เหมือนว่าไม่มีมันเหมือนว่าไม่มีทำนองไม่มีสำเนียงเอ๊ะมันวัดระดับเสียงไม่ได้ให้คนที่ตีเป็นเนี่ยเอาตีที แล้วให้ท่องให้เข้ากับเสียงระนาดตัวนี้เป็นตัววัดระดับเสียง1 2 3 ฟา เล ฟา ซอน ลาโด ฟา ซอน ลา โดเรมีฟาซอนลาเล โด ซอนลา ฟาซอน เร โดเรโดมีเลเล เลมีเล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  โด อาลา ลา ซอนลาโดเรโดฟา ซอน ลา โดเรมีฟาซอนลา เล โด ซอนลา ฟาซอน เร ฟา ซอนลาซอน ฟา อันนี้ช่วง พร้อมจริงพร้อมนะครบวงตอนนี้ครบวง น้องตีได้ตีด้วย พี่ช่วยหาม น้อยน้อยซอน โด ซอนลา ฟาซอน น้อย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  น้อย น้อย จบนะครับจบนะครับยืดยืด น้อยน้อย ฟา ซอนลาซอน ฟา แต่เวลาไปเล่นจริงๆเขาไม่ได้ตีเที่ยวเดียวอย่างนี้แล้วก็ตีเป็นสิบแล้วก็ตีเป็นสิบครับในแต่ละเพลงอันนี้จบแล้วนะครับบอกวิธีการให้ทางผู้ปกครองเนี่ยมั่นใจว่าและบอกทางองค์การบริหารด้วยว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในเรื่องของการบรรเลงดนตรีไทยนะครับ ตอนนี้จะได้เชิญผู้ปกครองและก็ท่านพ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรติประธานกรรมการสถานศึกษานายกนะครับบันทึกภาพหนูเอาตรงนี้หลีกมาตรงนี้หน่อย เดี๋ยวคุณมานี่มาครูบาถ่ายสลับกันอ๋อไม่เป็นไรนะ เอาครูบาอีกครูบาอีกจากครูบา
ติดไปติด
เหรอ